เช็คฟิตคู่เอก7 สีอาทิตย์นี้ผมมาที่ค่ายมวยแสงมรกตนะครับมาดูการฟิตซ้อมของวันชนะ น.นริสสรคุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณพ่ออัดหรือว่าอัศวินสวรพิษนะครับผมซ้อมที่แสงมรกตกี่ไฟต์แล้วพ่อ
ประมาณ 5-6 ไฟต์นะครับ
อ้าวทำไมมาซ้อมที่นี่ครับ
ก็มันมีตัวปั้มเยอะแล้วก็มีคนเล่นคนอะไรมันเยอะเองไปซ้อมเองมันก็ซ้อมเหมือนซ้อมคนเดียวอ่ะมีแต่ตัวเด็กๆเล็กๆมานี่เราก็ได้เทรนเนอร์ได้ผู้ปั้มได้อะไรแล้วก็
กี่ไฟต์นะประมาณ5ไฟต์ได้มั้ง
5-6 ไฟต์ได้ครับ
เที่ยวนี้เจอกับเทพบุตร133พิกัดนี้ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยชกมาเป็นยังไงบ้างครับ
ใหญ่ที่สุด ก็จริงๆเราก็132 31 32นะครับเราก็เสนอไปเขาบอกว่าปล่อยมันสบายๆก็ได้เพราะจริงๆเวทเขาก็ต่อยอยู่130เหมือนกันมันก็เวทเดียวกันก่อนที่จะหยุดไปเนี่ยเขาก็ต่อยเวท130เหมือนกันตอนนี้ว่ามวยมันหยุดไปนานแล้วก็อยากให้เด็กมันต่อยสบายมันจะได้ดูสนุกสนานไม่งั้นขึ้นไปหมดแรงลดน้ำหนักมากหมดแรงก็ต่อยออกอาวุธมันไม่เต็มที่แล้วแต่ทีมงานก็ผมก็เสนอไป131 32เขาเอามา33ก็ได้สบายๆแล้วก็ไม่เป็นไร
แสดงว่าพิกัดนี้ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันเพราะว่าก็พิกัดเขากับเราอะเวทเดียวกัน
ก็ถือว่า ก็ เขาก็ต่อยอยู่เวทเดียวกันครับ ครับผม
เราปล่อยเขาก็ปล่อยเหมือนกัน
เขาก็ปล่อยครับเขาก็ปล่อย
133นะครับเรื่องพิกัด133เคลียร์นะครับทำกี่โลครับ
เราก็ทำประมาณ3โลกว่าเองครับ
ตรงที่สัมภาษณ์วันนี้เนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์นะครับร่างกาย
ก็ประมาณ80 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ช่วงก่อนโควิดนี่3ไฟต์หลังนี่แพ้ชนะใครบ้างครับ
ก็ ชนะใครครั้งล่าสุดผมจำไม่ได้แต่แพ้กล้าศึกที่ลุมพินีที่ช่อง7 สีมีชิงแชมป์ปูนเสือแล้วก็มาแพ้อีทีครับ2ไฟหลังเราแพ้ ก่อนหน้ารู้สึกว่าชนะใครมวยของ คมสองคมชนะสองคม ชนะสองคมที่อตก
ที่ ครับ
แล้วก็มาแพ้กล้าศึกลุมพินีแพ้อีทีลุมพินีครับ
ไฟต์สุดท้ายคือแพ้ ET ไว้ลุมพินี
ครับผม
แล้วก็หยุดโควิดเลย
ครับ
นะครับกับเทพบุตรนี่เราเคยเจอแล้ว1ครั้งวันนั้นเป็นยังไงครับ
โอ้ยนานแล้วครับตอนนั้นก็เราเป็นรองเขาเยอะเป็นรองทุกอย่างครับขึ้นมาราคาก็ไม่มีเล่น เป็นรองก็ดูแล้วว่า ฝีมืออะไรก็ตอนนั้นเรา มันดูว่าฝีมือเรามันอ่อนกว่าเขาแน่เขาประกบเจอก็ต่อย3 ยกเราเป็นรอง41ครับหมด3ยก กลางยก4ก็ไป71แล้วก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วบอกให้เดินต่อยอย่างเดียว ก็ต่อยจนเขามีอาการครับเขาก็ยุบไปอาการออกเห็นนะราคามันก็ดูแล้วว่าเขา ไม่น่ารอด ยก5มาแล้วก็เดินต่อยเดินอัดก็กลับมาชนะครับได้อัดฉีดวันนั้นก็ 250,000 เยอะที่สุดในช่วงนั้นนะครับ
ได้อาชี250,000เลยนะ แล้วก็71ได้ไหมที่พลิกกลับมา
ได้ครับ71กลางยก4ครับว่า ก่อน สักนาทีกว่าๆนะครับ ยก4แล้วก็ต่อยเขาจนเมาทั้งยกทั้งยันหมดยก4ต่อยจนเขา นิ่มไปเองครับ
ถ้าหลังบาดเชือกนะ ไม่รับค่าตัวทั้งเขาและเราจริงไม่จริง
ครับผม ก็ยืนยันกับทางทีมงานไปครับเราจะสู้ให้เต็มที่ครับมาสู้กลางเวทีครับเราจะไม่ถอยครับถ้าเราถอยหรือว่าเราหนีปูเลงปูเลงอ่ะไม่เอาค่าตัวเลยครับ
ยืนยันทั้งสองฝ่ายนะไม่ใช่คุณพ่ออัดอย่างเดียวเพราะเห็นใน Facebook เนี่ย
นักบิน
พี่นักบินเปรมชัยอาลัยยนต์
ครับเมื่อคืนเขาก็โทรมาเมื่อคืนนักบินก็โทรมาย้ำกับวันชนะครับ ต้องต่อยให้สนุกนะอย่าให้เขาดูถูกได้ให้เขาว่าได้ว่ามวยเชือกบาดหลัง
เห็นแกวิดีโอคอลคุยกับเทพบุตรด้วยพี่เทพบุตรซ้อมอยู่ที่อุบลนะ
ครับผม
แล้วก็วิดีโอคอลคุยกับวันชนะด้วย
วันชนะครับผม
ว่าถ้าสองคนนี้เชือกบาดหลังไม่รับค่าตัวทั้งคู่
ครับผม
คือแฟนหมัดมวยช่อง7สีหายห่วง
ครับผม
สนุกแน่แล้วก็อย่างที่คุณพ่อบอกผมก่อนหน้านี้หลังไมค์ว่าถ้าเล่นฝีมือเสร็จเขาน้องเอกยังไงก็ต้องชวนแลก
ครับชวนออกอาวุธครับก็ต้องชวนออกอาวุธครับถ้าไม่ชวนออกอาวุธเราก็กลายเป็นมวยไม่สนุกอีกคิดว่าเขาซ้อมขนาดนี้ก็น่าจะเร่งขึ้นครับเพราะว่าเตะเป้ายกละ5
ชวนทำ
นาที5 ยกแล้วก็ต่อยหมัดอีกยก เขาก็ยังมีแรงเสมอต้นเสมอปลายครับไม่แผ่ว
วิ่งเยอะไหม
ก็วิ่งเยอะครับเช้าก็10 กว่าโลเย็นเนี่ยอาจจะวิ่งมานี่แล้วก็วิ่งกลับก็ประมาณ4 โล4 โลก็ไปวิ่งต่ออีกสัก 2-3 โลครับ
เนื้อตัวล่าสุด10คะแนนให้กี่คะแนนครับ
เนื้อตัวตอนนี้ก็ประมาณให้8 คะแนนครับ8 ถึง 9 คะแนนนะครับเพราะ
ระบบหายใจ
ระบบหายใจก็9 คะแนนครับ เพราะว่าเขาไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ครับ
แล้วก็ไฟนี้นี่สู้เพื่อลูกด้วย
ครับเขามีลูกอ่อนครับลูกเขาเพิ่ง2 เดือนเขาคงตั้งใจครับเพราะก่อนลูกออกก็เงินหมดไปแล้วครับแล้วโควิดด้วยก็ ไม่มีรายได้ครับลูกออกมาก็หมดตัว เขารับผิดชอบดีครับ เขารู้จักหน้าที่รู้จักอะไรเขาก็เป็นรู้จักหน้าที่นี่มาตลอดนะครับมีรายการเขาไม่เคยเกเรไม่เคยงองแง ลดน้ำหนักก็ไม่เคยมีปัญหาครับ
เอาอย่างนี้ถามคุณพ่อตรงๆเลย 11-8 ล่าสุดตอนสัมภาษณ์เนี่ย เราไปลองว่ายังไงดีครับ
ลองครับผมจะลองยันกว่ามวยจะขึ้นเวทีเผลอจะลองตอนชกก็ลองอีกครับทำให้เขาเหนื่อยครับ ทำให้เขาเหนื่อยทำให้เขายุบนะ อาวุธเราก็หนักพอนะครับก็เคยฟันศอกน็อกเคยเตะน็อก เคยเตะแขนหักก็เคยเตะมาแล้วเคยเตะน็อกก็เคยเตะมาแล้ว
เตะแขนหักเตะใครคุณพ่อจำได้ไหม
เตะรู้สึกจะ เด่นสุรินทร์หรือไงครับ
อือฮะ
เด่นสุรินทร์ปอเชิดเกียรติหรือไงครับที่เตะแขนหักครับ
ครับ
แล้วเขาไฟนะเขาก็เลิกมวยไปเลยจะแซงผ่านได้ครับ ถ้าไม่พลาดไปโดนศอกเขานะครับ
ศอกเนี่ยอันตรายปกติแพ้ทางมวยศอกหรือแสลงกับศอกไหมวันชนะ
ไม่เคยครับไม่เคยครับไม่เคยแสลงไม่เคย
เผลอๆจะมีศอกสวนด้วยใช่ไหม
ขนาด เขาโดนไปต่อยที่ขอนแก่นเขาโดนกล้าศึกฟันศอกหล่นลงไปเขายังลุกขึ้นมาสู้
อ่า
ยันกล้าศึกจน เกือบตายครับโดนตีเกือบตายถ้าไม่โดนนับลูกนั้นก็กล้าศึกก็ต้องเป็นลมครับผมบอกให้
วันชนะนี่ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาไหม
ได้ทั้งซ้ายซ้ายจะหนักกว่าขวาด้วยครับถนัดขวา
สุดท้ายครับคุณพ่อครับฝากอะไรกับแฟนหมัดมวยหน่อยครับ
ก็ฝากติดตามเชียร์นะครับวันชนะนรริศรหรือวันชนะอบุญช่วยนะครับ
ครับ
คือเราทำมวยด้วยจิตใจทำมวยด้วยจิตวิญญาณนะครับแพ้ชนะเป็นเรื่องเกมกีฬาครับแต่ไฟนี้สู้แน่ครับเต็ม1,000,000%ครับ
เต็มล้านนะฮะไม่ใช่เต็มร้อยนะครับเดี๋ยวดูครับคู่เอก7 สีอาทิตย์นี้นะครับการันตีว่าสนุกแน่เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยบอกไว้แล้วนะครับประกาศชัดเจนว่าถ้าหลังบาดเชือกไม่รับค่าตัวรอติดตามครับเทพบุตรกับวันชนะครับ